สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoVibe ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสกับโลกแห่งยนตรกรรม ทั้งรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและดีไซน์ระดับพรีเมียม ถ้าคุณรักรถเหมือนเราอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ วันนี้ AutoVibe ขอพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถยนต์ซีดานสุดหรูที่หลายคนรอคอย กับ Mercedes-Benz C-Class Saloon รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มาพร้อมกับดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ถ้าคุณเป็นแฟนเบนซ์หรือกำลังมองหารถหรูในระดับกลางที่มีความครบเครื่องทางด้านความสวยงามและฟีเจอร์ นี่คือรุ่นที่คุณไม่ควรพลาด เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ Mercedes-Benz C-Class Saloon สองพันยี่สิบหก ยังคงเอกลักษณ์ของความหรูหราและความสปอร์ตไว้ได้อย่างลงตัว ด้านหน้าของรถโดดเด่นด้วยกระจังหน้าแบบใหม่ที่มีโลโก้ดาวสามแฉกขนาดใหญ่ตรงกลาง พร้อมลายแพทเทิร์นแบบ star pattern ที่สะท้อนความหรูในแบบฉบับ Mercedes-Benz ชุดไฟหน้าเลดถูกออกแบบให้เพรียวบางมากขึ้นให้ความรู้สึกดุดันและทันสมัยยิ่งกว่าเดิม ส่วนกันชนหน้าก็ได้รับการปรับแต่งใหม่ให้ดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้น มองจากด้านข้างจะเห็นได้ชัดเจนถึงเส้นสายที่ลื่นไหลของตัวรถ เสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยที่เลือกตัวรถยังคงมีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา ด้านท้ายของ C-Class Saloon สองพันยี่สิบหก มาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่มีดีไซน์เรียวลงแอร์ละลายกราฟิกภายในที่ดูทันสมัย กันชนท้ายมีลุคที่แข็งแรงมากขึ้น และมีปลายท่อไอเสียแบบคู่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมเพิ่มความพรีเมียม ในส่วนของมิติตัวรถนั้นแม้จะอยู่ในกลุ่ม Compact Executive แต่ Mercedes-Benz C-Class รุ่นนี้กลับให้ความรู้สึกใกล้เคียงกับ E-Class มากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของพื้นที่ภายในห้องโดยสาร เพราะความยาวฐานล้อที่เพิ่มขึ้น ช่วยเพิ่มพื้นที่วางขาให้ผู้โดยสารด้านหลังได้สบายยิ่งกว่าเดิม มาถึงภายในห้องโดยสารซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของรุ่นนี้ Mercedes-Benz C-Class สองพันยี่สิบหก ยกระดับความ luxury ไปอีกขั้นด้วยคอนโซลหน้าที่ออกแบบให้เอียงเล็กน้อยเข้าหาผู้ขับขี่ พร้อมหน้าจอ Infotainment แบบแนวตั้งขนาด สิบเอ็ดจุดเก้า นิ้วที่ลอยเด่นอยู่ตรงกลางรองรับระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เวอร์ชันล่าสุดที่ทำงานได้ลื่นไหลและฉลาดยิ่งขึ้น อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายได้อีกด้วย หน้าจอผู้ขับขี่แบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วก็แสดงผลชัดเจนปรับรูปแบบได้หลากหลายตามความชอบ ไม่ว่าจะเป็นแบบคลาสสิก สปอร์ตหรือแบบมินิมอลรวมไปถึงระบบ Ambient Light รอบห้องโดยสารที่สามารถเลือกสีได้มากถึง หกสิบสี่ สีให้บรรยากาศภายในรถหรูหราและมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น ในด้านเบาะนั่ง C-Class สองพันยี่สิบหก ใช้วัสดุเกรดพรีเมียมไม่ว่าจะเป็นหนังนาป้าหรือวัสดุหนังสังเคราะห์แบบใหม่ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยยังคงให้ความรู้สึกหรูและนั่งสบาย พื้นที่ด้านหลังเหมาะสำหรับผู้โดยสารที่ต้องการความสะดวกสบายระหว่างการเดินทางไกล รวมถึงช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านหลัง ช่องเสียบ ยู เอส บี ซี และพื้นที่วางขาเหลือเฟือ มาดูเรื่องขุมพลังกันบ้างครับ C-Class รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์แบบ สี่ สูบเทอร์โบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น พร้อมระบบไมลด์ไฮบริด สี่สิบแปด โวลต์ที่ช่วยเสริมแรงบิดในช่วงออกตัว และช่วยประหยัดน้ำมันในระยะยาว นอกจากนี้ยังมีระบบ Start Stop อัตโนมัติที่ทำงานได้นุ่มนวลกว่าเดิม เครื่องยนต์ในรุ่น ซี สองร้อย จะให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้า ส่วนรุ่น ซี สามร้อย จะให้กำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองไวระบบเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ เก้า จี ที อาร์ โอ เอ็น ไอ ซี ที่มีความลื่นไหลในการเปลี่ยนเกียร์และตอบสนองดีเยี่ยม ส่วนระบบขับเคลื่อนก็มีให้เลือกทั้งแบบขับเคลื่อนล้อหลัง และขับเคลื่อน สี่ ล้อ ซี เอ็ม เอ ที ไอ ซี เรื่องของความปลอดภัย Mercedes-Benz ยังคงจัดเต็มให้กับ C-Class เช่นเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Active Brake Assist ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน DISTRONIC ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Parking Assist กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ไม่เพียงเท่านั้นยังมีเทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Digital Light ที่สามารถฉายกราฟิกบนพื้นถนนได้ เช่นเครื่องหมายเตือนหรือสัญลักษณ์การจราจรเพิ่มความปลอดภัยในเวลากลางคืน ซึ่งจะมีให้ในรุ่นท็อปเท่านั้น สรุปเลยครับ Mercedes-Benz C-Class Saloon สองพันยี่สิบหก คือรถยนต์ที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา เทคโนโลยีและสมรรถนะได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่ต้องการรถซีดานพรีเมียมที่ขับได้ทั้งในเมืองและเดินทางไกล พร้อมฟีเจอร์ระดับเรือธงที่มาอยู่ในแพลตฟอร์มระดับกลาง ถือว่าให้ความคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AutoVibe ของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และข่าวสารวงการยานยนต์ที่น่าสนใจ สวัสดีครับ